สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะเนาะ ตอนนี้ก็อ่าประมาณเที่ยงนะคะเนาะก็น่าสิทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเนาะ พักเที่ยงกันนะคะนะ ก็ช่วงนี้เรามาพบกับแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเสริฐดีกว่านะคะเนาะ แนวทางลาวพัฒนา กาลาวสตาร์แล้วก็อ่าฮานอยคนกำแพงก็ได้ลงไปแล้วนะคะ แนวทางสองแนวทางนะคะ ให้พี่ๆได้เบิ่งได้เห็นตัวเลขแล้วนะคะ ว่าพ่อคำนวณได้หยังได้หยังนะคะบัดนี้ก็สิเหลืออ่าลาวพัฒนาของพ่อกับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนน้อยนะคะเซียนน้อยเลขวิ่งนี่โอ้โหมีพี่ๆเพิ่นอ่าโทรไลน์มาขอประจำเลยนะคะเมื่อคืนนี้คนกำแพงก็ง่วงมากเลยจักว่าเว้าผิดเว้าถูกก็บ่รู้นะคะมีพี่เพิ่นโทรมาถามว่า แนวทางเลขน้อยงวดนี้ได้หยังเราก็บอกว่ายังบ่ทันได้ได้มาเลยเราก็ว่าเนาะเดี๋ยวเรามาพบกับของพ่อก่อนนะคะอ่าแล้วเราสิไปพบกับอ่าของเซียนน้อยเลขวิ่งนะคะมื้อนี้ก็ที่ลงไปสองแนวทางก็ขอให้คุณพี่ทั้งหลายปังๆเด้อค่ะเด้อให้นำโชคนำชัยมาก่อนเลยนะคะ เข้ากระเป๋ามาก่อนแล้วก็จั่งค่อยตามไปเอาอีกเอ่อจากสี่โมงครึ่งเป็นต้นไป อ๋อสองทุ่มครึ่งค่ะสองทุ่มครึ่งเนาะอ่าลาวพัฒนาเพิ่นสิทำการออกอ่าผลแนวทางสองทุ่มครึ่งนะคะเนาะก็เสร็จแล้วก็มื้อนี้ก็ตัวเลขของพ่อก็บ่เยอะค่ะน้อยลงน้อยลงพ่อว่าเอ่อเอาเด็ดๆแล้วก็เอาน้อยๆลองเบิ่งก็ที่เคลียร์ไว้ก็ดีอยู่ว่าซั่นว่าอ่าธรรมดาของครูบาอาจารย์นะคะเนาะเพิ่นคำนวณอ่าตัวเลขนี่ก็เพิ่นก็มีอิหยังที่ว่าคิดค้นขึ้นมาตลอดน่ะค่ะว่าเพิ่นสิต้องเคลียร์จั่งใดจั่งใดเราก็คอยท่าเบิ่งเอานะคะ ไปตัดสินแทนเพิ่นบ่ได้นะคะ อันเนี้ยก็เป็นจั่งใดแหน่คะพี่ๆคะอากาศร้อนบ่แต่บ้านคนกำแพงน่ะดีขึ้นหลายแล้วนะคะบ่ร้อนปานใดไอ้ของเก่าของพ่อนะคะ แนวทางลาวพัฒนาเที่ยวที่แล้วนี่ก็อ่าพ่อให้เก้าแปดอยู่ค่ะมีตัวถูกอยู่แต่ว่าลงล่างไปนะคะ เพิ่นลงล่างไปแล้วก็ของเซียนน้อยก็ถูกอยู่ค่ะสามห้าเพิ่นก็ขึ้นบนไปนะคะ แต่ว่าแนวทางออกล่างนะคะ ของพ่อเสริฐแนวทางเป็นบนนะคะ แต่ลงล่างนะคะ สลับกันนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ค่ะ มาว่ากันงวดใหม่ดีกว่านะคะเนาะ กะมาแล้วค่ะ โอ้ พ่อคือวงให้หน่อยแท้ กะบ่เยอะนะคะเนาะ เดี๋ยวให้พี่ๆได้เห็นเลยค่ะ แนวทางพ่อเสริฐนะคะ แนวทางลาวพัฒนา แนวทางลาวพัฒนาพ่อเสริฐวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ดนะคะ เด่นล้องกันนะคะ สองหนึ่งแปดนะคะ สองหนึ่งแปด เด่นสองล้องหนึ่งกันแปด รูดสองกับแปดนะคะ รูดสองกับแปด อ่า บนนะคะ ศูนย์สามค่ะ ศูนย์หนึ่งค่ะ แล้วก็สามแปดค่ะ พี่ๆ สามแปด สามหกนะคะ สามหก สาม สามหกเจ็ดสามค่ะ เจ็ดหนึ่งค่ะ สองเจ็ดสามเจ็ดนะคะ หนึ่งแปดนะคะเนาะ แล้วก็มาพี่ค่ะ มาสองตัวล่างนะคะ หนึ่งสอง ก็พอให้วงอยู่แค่เนี้ย อยู่แค่อย่างละแนวทางล่างบนนะคะ พอให้วงอ่ะ ตัวอื่นพอก็บ่ได้ให้วงเลยเนี่ย หนึ่งสองนะคะล่างอ่ะ เก้าแปดค่ะ เก้าสอง ห้าเจ็ด ห้าห้า หกห้าค่ะ ห้าศูนย์ค่ะ ห้าสองค่ะ ศูนย์แปดนะคะนะ แล้วก็สามตัวค่ะพี่ๆค่ะ สามตัวก็มีเจ็ดสี่หนึ่งค่ะ สี่หนึ่งแปดนะคะ สี่หนึ่งแปด แปดห้าสอง เก้าสอง เก้าสองศูนย์ค่ะ เก้าสองหนึ่ง เก้าสองหนึ่งนะคะพี่บ่แม่นเก้าสองศูนย์นะคะบ่ได้ใส่แว่นตา เก้าสองหนึ่ง สามเก้าสอง สามห้าสอง เก้าศูนย์หนึ่ง สองห้าศูนย์ อันนี้หน่วยวินนะคะเนาะ หน่วยวินเนี่ย หน่วยบวกวิน เก้าสองแปดหนึ่งนะคะ สามกับห้านะคะ อ่า อ่า ไปกินเก้ากับสองนะคะ ก็วินกันอยู่ในหันนะคะ หน่วยบวกวินเนี่ย หน่วยมีเก้านะคะ มีสองนะคะ พอกะเฮ็ดตำแหน่งไว้แบบนี้นะคะนะ เนี่ยค่ะตัวเลขนะคะ แคปหน้าจอนะคะพี่ๆ เห็นกันชัดเจนอยู่ดอกนะคะเนาะ นี่เลยค่ะ กะ เดี๋ยว คนกำแพงกะสิฝาก อ่า เลขวิ่งเซียนน้อยลงนี่เลยนะคะเนาะ เบิ่งกันยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าของของเซียนน้อยเพิ่นน้อยค่ะ เพิ่นน้อยตัวนะคะ ก็จบแล้วนะคะของพ่อเสริฐนะคะเนาะอ่า ลาวพัฒนาที่นี่ก็มาถึงอ่าต่อเนื่องเลยค่ะ ต่อเนื่องของเลขวิ่งเซียนน้อยเลยนะคะเนาะ อืม ลงไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ พี่ๆสิได้บ่ต้องไปรูดหานะคะเด้อ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะใจเย็นๆค่ะ นี่นะคะเลขวิ่งเซียนน้อยก็ได้ตัวเดิมนะคะ ที่แล้วนี่เพิ่นก็ได้เก้ากับหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เอ่อแนวทางลาวพัฒนาเซียนน้อยนะคะนี่ เซียนน้อยเอา คำว่าน้อยหายไปใส่เดี๋ยวคนกำแพงใส่ก่อน มาแล้วค่ะ นี่ค่ะแนวทาง ลาวพัฒนาเซียนน้อย วันที่สิบเจ็ดนะคะสี่สิบเจ็ดอ่า พฤษภาคมหกเจ็ดนะคะ วิ่งเก้ากับหนึ่งค่ะเก้ากับหนึ่งนะคะ เพิ่นได้ตัวเดิมค่ะ ที่แล้วเพิ่นก็ได้เก้ากับหนึ่งกับมาเก้านะคะเนาะ ที่แล้วเพิ่นก็ได้ห้าสาม เพิ่นเขียนไว้กะลงรางนะคะเนาะสองตัวก็มีหกเก้านะคะหกศูนย์หกสามหกหกนะคะหกหนึ่งสามสาม หนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะคะ อ่าสามสามหนึ่งค่ะสองสองเอ้ยสามสามหนึ่งแล้วก็หกหกหนึ่งค่ะสามสามเก้าค่ะ หกสามศูนย์เก้าศูนย์หกและสามสามหกค่ะพี่ๆค่ะ ของเพิ่นมีหน่อยตัวนะคะเนาะของเลขวิ่งเสียน้อยเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเน้นเลขวิ่งค่ะเพิ่นบ่ได้เน้นจับคู่อิหยังดอก คนกระแพงบังคับให้เพิ่นจับคู่เอง <laughs> เนี่ยเบิ่งกันเลยนะคะ เบิ่งกันยาวๆเลย แนวทางสองอาจารย์เลยนะคะ อาจารย์พรประเสริฐและอาจารย์น้อยนะคะเซียนน้อยเลขวิ่งนะคะเนาะ กับพี่ๆก็คงสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆเด้อค่ะเด้อขอให้เฮงๆปังๆได้โชคได้หมานทุกแนวทางเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็ขอบคุณยอดไลค์ยอดแชร์ที่พี่ๆได้มีน้ำใจมอบให้นะคะ ขอบคุณพ่อเสริฐนะคะนะ อาจารย์ใหญ่ของเขา ตัวเลขมันๆอยู่แล้วล่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ